โอ้โหแรงจริงๆสวัสดียามเย็นครับ ยามค่ำยามคืน ค่ำคืนที่ไหนยังสว่างอยู่เลย ก็สวัสดียามเย็นนะครับสำหรับทุกๆท่าน เที่ยวสุดท้ายของวันที่5ครับ วันที่5ของการวิ่งงาน ของตี๋เล็กแล้วก็เจ้ายอดอัศวิน เหนื่อยแล้ว เสียโก้ว่าจะไงเสียโก้ ลงมา รถเปล่ายังรอเพียบ วันนี้ก็ชนเกตดินครับ เกตดินไป หนึ่งที วันนี้จะลั่นหรือเปล่ารอดู โอ้ออกตัวไม่ได้ครับ ต้องดันตูด โอ้โหโอ้โห โอ้ลั่นปิดท้ายรายการครับ รถเปล่ารอเพียบ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วได้เวลาเลิกงานแล้วแหละ วันนี้คนฉีกตั๋ว ไม่ได้มาในชุดไดโนเสาร์นะครับ เหนื่อยหรือยัง
ปวดหัวมากเลย
ปวดหัว ถึงว่าหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย นึกว่าเมีย ด่า นึกว่าเมียด่าตั้งแต่เมื่อวาน เสียน็อต เจ้า XCMG นะครับก็จอดแล้ว เท่าแก่ใหญ่ครับเซาะดินออกจาก เฟรม ออกจากแท็กของรถแบ็คโฮครับ เดี๋ยวตามไปดู ที่เทครับว่าจะรอดหรือเปล่า อ้าวเสียเนียนนี่บ่า
เฮ้ยเกี่ยวแล้ว
ไปไงมายังไงเนี่ย
มองพัดลมใส่อินเวอร์เตอร์
อยู่นั่น สัตว์นอนปกอยู่นั่น
เจ้ เฮ้ยเกี่ยวแล้ว
ได้10 11แถวนี้
เดี๋ยวนี้ยังไปหาข่อยอยู่ว่าปีแล้ว
เออ
โทรหาเรื่องเดียวเลย
ไปแล้วครับ เสียแนน เสียแนนมาเอา ตัวแปลงไฟครับ ตอนที่เสียแนนกลับบ้านเนี่ยยืมเสียแนนมาใช้ จะไปวิ่งงานที่วาปีว่าอย่างนั้นนะครับ ถึงแล้วครับที่เทของเราครับ เต็มไปแล้ว2แปลงนะครับ ที่เทสาธารณะ เป็นนาข้าว หลายเที่ยวนั้นติดลม เที่ยวที่แล้วก็ติดลมเที่ยวก่อนก็ติดลม เที่ยวนี้ล่ะ ติดลมไหม รอดครับ ไม่ได้กินผมหรอกเที่ยวนี้ <laughs> สุดยอด ถ้าแบบนี้สุดยอดครับ เทดินก่อน เทดินเสร็จจะรอดู หลายๆคันนะครับที่จะเข้ามา มีใครติดลมไหม โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเสียโก้ เรียบร้อยสิครับงานนี้ครับ เที่ยวสุดท้าย นำเสิร์ฟความมันทั้งวันเลยวันนี้ ล้อตะกุยแต่ว่า เครื่องยนต์ยังไม่ดับ เจอดินเหนียว เพลงไหน ใส่หัว เดี๋ยวยังใจเย็น <laughs> เพลงไหนป๋าเมื่อยป่ะ <laughs> ตัวโซ่เด้อวันนี้ให้กำลังใจอย่างคักเลย <laughs> เอา ไป เดี๋ยว โอ้สุดยอดเลย ตั้งแต่ไปเปลี่ยนเฟืองมานี่ ได้ใจเลยได้ใจ ได้ใจพี่น้องแฟนเพลงเลย <laughs> ฮะ
แห้งดีวะ
แห้งดีแห้งดี อ้าวเลย ไปแล้ว ทิ้งขี้เอาไว้ให้ป๋าวางยาเสียแทนครับ เอาเสียแทนนี่เลยครับมานี่เลยครับ <laughs> เสียแทนเขาบอกว่า เป็นอะไรนะ เป็นขาประจำช่องเดียวพันลี้บ่ <laughs>
มาอะไรกิน
ตามตูดมาติด เบก้าเสียกุ้ง บ่หูกันว่าได้ไปงานแลนงานอยู่ว่าปี ป้า มา standby รออยู่นี่เลย พร้อมแล้วครับ โอ้สุดยอดเนี่ยมันต้องแบบนี้ มาเสียกุ้ง มาครับ
ไกลเด้อจะไปโค้งใกล้เด้อ
เสียกุ้งนี่เด้อมาพี่เด้อ มานี่มานี่ <laughs> โค้งมาโค้งมา เอาจวดเลยเยี่ยม โอ้สุดยอดครับผ่าน เสียลาบ เสียลาบเสียลาบ เสียลาบเรียบร้อยแน่นอน โอ้โหเสียลาบบอกประมาทผมเกินไปนะพี่ ไม่ได้กินผมหรอก เหลือครับเหลือ
เหลืออีกหลายคันอยู่ไปมาเหมือนทุกคันเลย
เหลือประมาณ4เห็นปะ1 2 3 4 5เหลือ3เหลือ3
เดี๋ยวแนนดิ
อันนี้มันก็ไปใส่ติ
แนนลงไปใส่กัน
บอก
เห็นแลนลงไป
อ๋อ
ใส่
เสียแนนก็จะไปใส่นะครับ เอา ชมกันให้จุใจเลยวันนี้
จะมาติดดูบ่ ดูครับ รถล้างเครื่องยังไงนี่มันรอบเดียวไม่ได้ แต่ตีไกลๆไม่ได้อยู่ตีจ้อแล้วตกบวกติดตก
จอดเรียงรายกันอยู่นั่นแหละ
มันโลมทางนี้โลม
เอ้ามาแล้วเสียเบล
ทางนี้โลมโค้งกันจ้อ
ตัวแรงของเรา ไม่ได้กินง่ายๆหรอกครับ เอาผู้อาวุโสสุดของเราครับป๋าศูนย์ รอดไม่รอด
มาเจ้าจ้อเด้อ
โอ้โหเรียบร้อยเอาโอ้โห โอ้ ป๋านี่เล่นไม่ตีวงเลยครับ ล่อโคตรไปครึ่งกองเลยเมื่อกี้โอ้โห ถ้าว่าส่งมาเบาๆนี่เรียบร้อย โชคดีว่ามาแรง อ้าวอย่าไปติดอยู่ที่เดียวอีกนะป๋า <laughs> ยังหาที่ลงไม่ได้ เหลือคันหนึ่งครับเหลือเสียมอสคันสุดท้าย น่าจะมีเสียแนนแถมมาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ห่างแค่ว่ามันก็จอดตี นั่นอะไรย่างลงไปบ่อเด้
เจอ
แม่นี่อะไรย่างลงไปหาแม่โคแม่
วันนี้นะครับความดีความชอบทั้งหมด ที่ทำมายกให้รถไถหมดเลยนะครับ โอ้โหต้องเดินกระเพกกระเพกเลย <laughs>
แล้วก็เตะบอล
เส้นเอ็นนี่คงตึงไปหมดแล้ว เอาฝากแม่บ้านดูแลป๋าผมด้วยนะครับกลับบ้านก็นวดให้ ระหว่างรอเดี๋ยวมาชม บรรยากาศดินติดกระบะน้ำกันหน่อย แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมาหรือเปล่า โอ้โห
ยิบลาย
หนักหนักครับ ของเราล่ะ โอ้ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย เสียแทนว่าจะไงโอ้ ใช้เสียมไม่ได้ต้องใช้มีด จัดไป <laughs> ขาประจำ ครับอะไรนะ ขาประจำช่องลุยเดี่ยวบัลลีนะครับเสียแนนเสียแทน เสียกุ้งก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่ติดเท่าไหร่ เสียลาบ
ครับผม
โอ้
งานเขาเลย
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
44
เท่าไหร่ก็นะ
74
14
ครับ
เสียลาบเด้
15
15แมนอยู่ดอกบ่แปลกใจบ่แปลกใจ
กิษณะ
<laughs> มาอีกวะนี่มีมาอีกวะนี่
บ่ครับเบิดหรอก
อ๋อเบิดแล้ว
ล่าแล้วล่าน้ำรถ
เสียมอดจอดแล้วติเสียมอดจอดแล้ว
จอดแล้วครับ
เดี๋ยวกุ้งเลยยักเดียว ฮะ17โอ้ เสียลาบ ไปลอกสติกเกอร์ออกเลยเจ้า แพ้เขาอ่ะ <laughs> เอาไปดูป๋าศูนย์หน่อย เป็นไงป๋า เรียกเที่ยว7โอ้ปาด ไปเรียนเทพบางใดนี่คือได้เกิดบ้านเกิดเมืองเขาเถอะ เตี้ย ไปลักตัวเอาตัวน้ำ เด็กหน่อยวะนี่ ของป๋านี่ก็ไม่ติดเท่าไหร่นะ กระบะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เงาดีเหลือเกิน
เจ้าติดหลายก็ดีติดด้วยกัน
ครับหลายก็นี่เยอะ เรียบร้อยครับ ก็จะ กลับที่พัก นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะไปเช็คเที่ยวทีมงานก่อนนะครับ ส่งบิลส่งตั๋วส่งน้ำมัน เตรียมตัวเบิกตังค์ครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ